หลังจากใส่โซ่เล่าลิ้นแล้วเราก็มาปิดฝา ปิดฝาโซ่เล่าลิ้นครับผม ขันน็อตขันน็อต แล้วก็มาดูลูกสูบ เอาลูกสูบออกแต่ว่าลูกสูบยังไม่ติดแต่ว่าดำ ดำมาก นี่ก็สาเหตุของการควันไหลและก็ดับ สั่งของใหม่มาแล้ว นี่ดำปื้อๆเลยครับ นี่ของใหม่นี่ของเก่าดูปัญหาของมันเหมือนจะดีอยู่นะไม่มีรอยแต่ตรงขอบ ตรงขอบมันจะ คล้าย มันจะโดนลูกสูบ จะมีรอยลูกสูบเป็นยักษ์ๆปัญหาของควันไหล นี่ฝาสูบ ฝาสูบนี่โอ้โห ว้าว แบบทรหดสั่งมาใหม่ไม่แพงตัวนี้ ตัวละหกสิบบาท ตัวนี้ประเก็นมาพร้อมฝาสูบ โอ้มาพร้อมเสือสูบ นี่ลูกใหม่ลูกเก่า เสือสูบนี่ผมซื้อมาเป็นชุด ทั้งแหวนทั้งลูกสูบทั้งเสือนี่ ห้าร้อยแปดสิบบาท เอาแบบประหยัดประหยัดของแท้ไม่ได้หรอกมันแพง เนี่ยเลยใส่ลูกใส่ใส่ใส่แหวนครับ ผมก็ขีดไปงั้นแหละ เหมือนเหมือนช่างใหญ่หน่อย เขาก็ใส่แหวน อ่าขอตอมัน ทะแยง อย่าไม่ตรงกัน ใส่ง่ายๆ ครั้งแรกเลยนะใส่แหวนนี่ครั้งแรกเลยนะนี่วัยรุ่นลาซาด้า นี่ใส่แหวน แหวนกวัดน้ำมัน ไอ้ที่ยักษ์นะครับแล้วจะง้ายขึ้น ผมไปดู เสี้ยนใหญ่เข้ามาเขาว่าต้องง้ายขึ้น ช่างศูนย์ก็บอกง้ายขึ้น ไอ้นี่ ไอ้นี่เอ็นบาง ไอ้นี่จะมีสองเส้น เอาเอาตัวยักษ์ไว้ตรงกลาง ไม่เกี่ยวแล้วครับผมใส่ไปเลยนี่ไอ้มันเหมือนกันสองสองสองวงนี่ ลูกสูบไอ้แหวนจะเหมือนกัน มันจะอยู่ ร่องแรก สามตัว ไอ้ตรงบางจะอยู่ข้างบะข้างล่างและข้างบนไอ้ตัวยักษ์ๆนี่จะอยู่ อยู่ตรงกลาง แต่ว่าเราจะเอารอยต่อนี่ทะแยง อย่าให้มันโดนกันแต่มันก็วิ่งได้นะครับ ก็วิ่งไปวิ่งมาแหละ อันนี้กิ๊บ เนี่ยกิ๊บกิ๊บแถม กิ๊บแถม แถมมาพร้อมลูกสูบ คลิปแถมมาพร้อมลูกสูบ ไหนละ นี่ของแท้มัน คลิปแท้ได้สองตัว นี่ของแท้มัน ของแท้มันจะบ่มีเงียงเลยนี่ นี่ไม่มีเงียงเลยนี่ของ ของปลอมเอาใส่ก่อน ใส่แล้วก็ เอาตรงร่องครับเอาไปตรงร่อง มันจะมีร่องของมันอยู่ แล้วเราก็ ขยับหา เอาใส่ไปแล้ว ใส่คลิปพิษขางครับ มันก็เลย ต้องมาใส่ฟังนี่ เพราะว่ามันหมุนขึ้นหมุนลงไหนนะ ง่ายๆ By เปเล่ ใส่สลักเข้าไป ตัวนี้ใส่เสร็จแล้วก็ ใส่ปะเกนปะเกนนี่ก็เขาก็แถมมาครับ แถมมาพร้อมเสื้อสูบ ตัวนี้เป็นกระดาษหรือเปล่า เนี่ยใส่น้ำมันหล่อลื่นเข้าไป ใส่น้ำมันหล่อลื่นแล้วก็ใส่เสื้อเข้าไป ใส่เสื้อสูบราคาถูก จะรวมด้วยน้ำมัน หล่อลื่น นี่เอาตัวละลิงตัวละลิงก็เปลี่ยนไหมครับตัวนี้ราคา ราคาเก้าสิบห้าบาท ใช้แต่ของถูกๆ ตัวราวลิ้นเก้าสิบห้าบาทของแท้น่าจะสิสามสี่ร้อย เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับนี่บูทมันจะมีบูทอยู่ สี่ตัว สองตัวแรกใส่ไปแล้ว สองตัวหลังจะอยู่ทะแยง สองตัวแรกจะอยู่แนวตรง อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย ใส่ของใหม่ตัวนี้ก็แถมแถมมาพร้อมเสื้อสูบครับ แต่ข้างบนเนี่ยใช้ของเดิมเพราะว่าของเดิมมัน มันมีเหล็กด้วย ของแถมกองแก๊ง เนี่ย แล้วก็มาทำ ฝาสูบ นี่ฝาลูกสูบครับ วาล์วแกะออกมาก่อน แกะเล็บวาล์วออกมาแล้วก็เอาวาล์วมาเบิ่งโอ้ยมันทรหดมากเลย มันมีแต่รอยไหม้ แล้วเราก็มาล้างก่อน เอามาล้างครับ จะแปรงสีฟัน โดยน้ำมัน ขัดขัดขัดออกแล้วก็เราจะมาบด เอาวาล์วเอาเอาวาล์วใหม่บด โดยใช้ ผงบดวาล์วซื้อมา แปดสิบบาท แปดสิบห้าบาท ง่ายๆครับใส่หัวจุกจักรยาน หัวจุกยางใน ทาด้วย กาวร้อนหยอดด้วยกาวร้อนแล้วก็ ใส่ สว่าน ใส่สว่านบนเลย ไม่เกินสองนาที เสร็จ สองนาที ผมไม่ซีเรียส อะไรง่ายคนขี้เกียจ มันหลุดครับมันหลุด หยอดไป หยอดเกาใหม่เกาไม่อยู่เการ้อนไม่อยู่หยอดใหม่ ไม่เมื่อกี้มันยังไม่แห้ง จนหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันให้มันรอลื่นครับ เพราะว่าใส่ผง ผงบด ผงบดวาล์วไปแล้ว มันมีสองเบอร์เบอร์ละเอียดกับเบอร์หยาบ เนี่ย ถอยหน้าเดินหลังเดินหลังถอยหน้าเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้า เพราะว่ามันไม่มีติดนี่ทดลองครับ ทดลองมันจะรั่วไม่รั่ว โดยน้ำมันเบนซิน กดไว้เฉยๆครับ เม็บง่ายๆเอาเช็ดออก มันจะรั่วบ่รั่ว มันรั่วไหม โอ้สรุปแล้ว ไม่รั่วเลย ไม่มีรอยเลย ไม่รั่วครับไม่รั่ว ขนาดบ่ได้ตีบาร์เลยครับปกติมันต้องไปตีบาร์ก่อนมันต้องไปปาดบาร์ก่อน อ้าวเอาไอเสียทีนี้ ลองดูไอเสีย ไอเสียอยู่ไม่อยู่ ไอเสียอยู่ไม่อยู่ เช็ดออกก่อน รอดู รอดูอยู่ไม่อยู่รั่วไม่รั่ว โอ้ เห็นปึ๊กเลยไม่มีหยดสักหยดเลย โอ้ วาล์วใหม่มันแน่นจริงๆ ไม่ได้อัดหลอดใหม่แล้วนี่ ไม่ได้อัดหลอดใหม่ โอ้ใช้ได้อยู่ ทีนี้เราก็มาประกอบ นี่ทีล่างห่างบน การใส่สปริงครับข้างล่างที่ ข้างบน ห่าง ประกอบแล้วใส่เล็บแล้ว ใส่เล็บเข้าไป ใช้เครื่องมือพิเศษกากบาท กับถุง พลาสติก มือใหม่มือใหม่มือใหม่หัดทำ มือใหม่หัดทำแล้วก็กดลงไปกดนี่นั่นลงไป โอ้ มันยอดมากครั้งเดียวผ่านเลยฉลุยเลย เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเห็นว่า สองตัวเสร็จแล้วเราก็มาประกอบครับ ประกอบฝาสูบเข้าไป ใส่ประเก็นประเก็นนี่ก็แถมมาครับประเก็นเป็นประเก็นเหล็ก เป็นประเก็นเหล็กที่แถมมากับเสื้อสูบ เป็นประเก็นเหล็กที่แถมมากับเสื้อสูบ ช่างไม่ใช่ช่างอย่าว่าช่างเลยครับผม เพิ่งซ่อมคันแรกคันเดียวของตัวเอง เพิ่งเปลี่ยนมาสิบปีแล้วไม่ได้เปลี่ยน เนี่ยเสื้อ ใส่เสื้อสูบเข้าไป ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้มันถอดบ่ได้ อะไรก่อนดูตรวจ ความละเอียดเรียบร้อย แล้วเราก็ แย่เข้าไป ตรงเสาตรงค่อยๆครับชโลมน้ำมันนิดๆ เอาโซ่เล่าลิ้นออกมา แล้วก็ค่อยลงไปนะครับค่อยๆดันลงไป อย่าไปฟ้าวมากนะ อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็ เอา ก็เรียกอะไรอ่ะ ขันน็อตสองตัวก่อน มันจะมีน็อตสองตัวครับ มีน็อตสองตัวเราอัดมันก่อน แล้วก็ล็อกไว้นิดๆล็อกฝาไว้อย่าเพิ่งขันแน่น นี่เราก็เอาจาน โซ่ราวลิ้น ก็เรียกอะไรล่ะผมเรียกจานแล้วกันจานโซ่ราวลิ้นเนี่ยเลขข้างบนเนี่ยเลขสองอยู่ข้างบนเลขหนึ่งอยู่ข้างล่าง มันออกยังไงแล้วก็ใส่อย่างนั้น นะจะมีตัวหนังสือเป็นข้างหน้าแล้วก็มาวัด ตั้งวาล์วใหม่ ข้างบนนี่เอา ผมตั้ง ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ ข้างล่าง ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็สูตรใครก็สูตรมันนะเนาะ เดี๋ยวมันจะติดไม่ติด ข้างล่าง สองจุดสองศูนย์ ไอ้อุปกรณ์นี้ก็ซื้อมาตัวละไม่กี่บาทเองนี่นี่ สามสิบบาท เจ็ดสิบบาทพร้อมซิลิเกต ซิลิเกต กับไอตัวปรับนี่ น่าจะเจ็ดสิบบาท เสร็จแล้ว แล้วเราก็มาใส่ ปั๊มน้ำปั๊มน้ำนี่ ซื้อมาแปดร้อยของแท้น่าจะพันแปดอันนี้ในวัยรุ่น Lazada กาวไม่ต้องรุ่นนี้ไม่มีกาว ไม่ใส่กาวครับ โมเมนต์สั่งไงสั่งไงใส่กาวบ่ได้เอาไปร้านเอาไปร้านซ่อมแล้วก็ได้ เราจะไม่ใส่กาว เรา คิดว่าฝีมือเราถึง เนี่ยนะ ขันน็อตเข้าไปน็อตมันหลายอีหลีนะครับเด้อน็อตคลิกเนี่ยคลิกหนึ่งสองห้าน็อตเยอะอีหลี พยายาม จะแกะแต่ก็ต้อง ใส่ไว้ที่เดิม ใส่ไว้จุดเดิมมันจะไปเทรวมกัน มันเยอะมาก น่าจะเป็น สามสิบสี่สิบ น็อตครับน็อตเยอะอีหลี หัวเทียนก็หัวเทียนใหม่สั่งหัวเทียนมาใหม่ ไอ้นี่ ตัวดันโสครับ เนี่ยหาอุปกรณ์มาแย่ๆไขควงเล็กๆนี่ครับหมุนถ้ามันหมุนขึ้นก็แสดงว่ามันยังใช้ได้อยู่ มันยังใช้ได้อยู่เนี่ย ที่เช็คไฟไขควงเช็คไฟก็ทำได้ ใส่ประเก็นเข้าไปประเก็นนี่ก็แถมครับ ประเก็นนี่ก็แถมเราขันน็อตเข้าไปสองตัวอย่าเพิ่งให้แน่นครับ เอาลงไปสัก ประมาณหนึ่งครึ่งครึ่ง เอาไปครึ่งครึ่งก่อน แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใช้เหล็กมาเคาะป๊อกป๊อก ให้ ให้ขามันเด้งออกมาครับให้สปริงมันดันขาออกมาดันโซ่ครับ แล้วก็ล็อกทีนี้เราก็ล็อกเลย อุปกรณ์ไม่มี นี่อย่าลืมฝาจุกมันจะมีฝาจุกด้วยครับ มันจะมีฝาปิดอยู่ ฝาปิด แล้วเราก็เอาไขควงมาล็อก เนี่ยฝาปิดแน่นๆเนี่ยใส่เรือนลิ้นเร่ง เรือนลิ้นเร่ง เราใส่ถอดยังไงแล้วก็ใส่อย่างนั้น บ่มีหรอกครับกุญแจปอนเนี่ยรถทดลองดู ติดไม่ติด โอ้ติดไม่ติดโอ้ออกมาแล้วน้ำมันพุ่งเลยจุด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  ตอนประกอบโอ้ยไม่ได้ถ่ายไว้มันทุลักทุเลมาก อลองดูประกอบเสร็จแล้ว ทีนี้ประกอบเสร็จแล้ว โอ้โห มันยอดมาก แจ๋ว